สำหรับคลิปนี้นะคะ จะพาไปอัปเดตบ้านใหม่ทารากับวายุกันจ้า ไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ทุกหยาดเหงื่อทุกความเหนื่อยนะคะ น้ำตาจะไหลใกล้จะย้ายเข้าไปอยู่แล้ว จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้กับช่องชมพู่ Official ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามครอบครัวของชมพู่นะคะ มาดูบ้านหลังใหม่กันดีกว่าค่ะ บ้านของทาราแล้วก็วายุนะคะ ต้องบอกว่าโอ้ยเหนื่อยกันมากจริงๆค่ะ คุณสามีนะคะ ก็ตั้งใจทำออนไลน์ขายของนะคะ เก็บเงินเก็บทอง ชมพู่ก็ตั้งใจทำงานเหมือนกันนะคะ เอาเงินมาลงที่บ้านหลังนี้เป็นอนาคตของครอบครัวเราค่ะ ไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ จะพาไปดูกันทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่สมบูรณ์ดีนะ เราไปกันสองวันค่ะ วันแรกนะชมพู่ไปเช็คไฟตอนกลางคืนค่ะ จะได้ดูว่าเรื่องไฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างเวลาเปิดตอนกลางคืนนะนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ BEWON Lighting ด้วยนะคะสำหรับไฟบ้านใหม่ชมพู่ค่ะ ส่งมาให้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้นะคะเรานัดรับไฟของ BEWON Lighting ไว้ค่ะ BEWON Lighting เนี่ยนะคะเขาเปิดตัวมาประมาณ หก ปีแล้วล่ะคุณผู้ชม แต่ว่าบริษัทเขาเนี่ยมีมา สิบ กว่าปีละต้องบอกว่าเป็นผู้จัดจำหน่ายแล้วก็นำเข้าหลอดไฟ แอล อี ดี ทุกชนิดเลยนะคะ มาแล้วนะคะของของเรานะคะ หลายแบบเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้นะคะหม้อแปลงไฟของ BEWON นะคะ ตัวนี้คือโคมไฟสนามนะคะ โคมไฟสนามเขาก็มีค่ะ หรือว่าจะเป็นตัวไฟริบบิ้น ตัวนี้ก็จะแบบไว้สอดแทรกตามมุมดาวไลท์ก็มีเหมือนกัน นี่เป็นตัวรางไฟนะคะ อันนี้เป็นดาวไลท์ไซส์ใหญ่นะคะ ก็ใช้ได้หลายมุมเลยอ่ะไปดูตอนกลางคืนกันก่อนว่าไฟเป็นยังไงนะจ๊ะ ทั่วบ้านเนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของความสว่างนั่นเอง ถ้าบ้านสว่างสวยสวยงามเนี่ย มันก็จะเป็นโง่เฮงที่ดี ฮวงจุ้ยที่เลิศนะคะ มาช่วงเย็นๆค่ะ เดี๋ยวเปิดไฟตอนกลางคืนจะได้เห็นว่าความสว่างเป็นยังไงนะคะกำลังจะเข้าไปในบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในไฟบ้านมีจุดไหนบ้างนะคะ อ้าวมีคนอยู่ด้วย สวัสดีค่ะ เจ้าของบ้าน คุณพาชมไฟหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไหนไฟห้องไหนที่คุณอยากอวดบ้าง ไปดูซิ ไปค่ะ คุณเป็นไก่พาทัวร์หน่อยนะคะ ไกด์ เห็นไม่ตบมุกเลย ห้องนี้เป็นห้องที่เราใช้ไฟเส้น โอ้โห
มันปิดนิดหน่อย
นี่เรามาปาร์ตี้ห้องนี้ได้ไหมเนี่ย
เป็นห้องรองเท้าครับผม
ทำไมคุณเลือกไฟแบบ โอ้โห นี่คือไฟเขาเรียกไฟเส้นเนาะ
ใช่
ของ BEWON เขาก็จะมีหลายสีเลย ทำไมคุณบอยเลือกสีขนาดนี้คะ
มันแบบมันเป็นแนวแบบ street ไง
โอ้โห
ไฟพวกนี้มันเหมาะกับ street แล้วก็จะมีไฟแสงสว่างทั่วไป ก็จะเป็นไฟมาทั่วไปอะไรเงี้ย
อ๋อ ข้างบนนี้ก็มีไฟทั่วไป
ใช่
โอ้โห คุณมีรองเท้ากี่คู่คะ
ตอนนี้น่าจะประมาณสิบสิบกว่าคู่เอง
ใช่เปล่า อย่ามาสิบบอย
ไม่เยอะหรอก
อย่ามาสิบกับเมีย
อ่ะมือ
อ้าว มืดเลย นี่ ห้องนี้คือคุณบอย request เลยค่ะ ก็จะเป็นไฟสวยๆแบบนี้นะคะ มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนสีได้ไหม หรือว่าอันนี้เรา fix สี
พลิกสีนะจ๊ะ
อ๋อ ห้องนี้เรา fix สีนะคะ ของก็ยังรกๆหน่อยนะคะ อ่า สีสีเต็มเลยลูกชอบไหม ชอบไหมลูก โอ้โห สวยไหม ดีไหม โอเค ดี ทาราบอกดี แม่ว่าไงคะแม่เหมือนเหมือนเหมือนผับอะคะ หนูจะมามานั่งจิบไวน์ห้องนี้กับรองเท้า <laughs> ในห้องปกติของเรานะคะ ตามไฟเราก็จะเป็นไฟไฟดวงอย่างเงี้ยค่ะ
ไฟส่องสว่าง
ไฟส่องสว่าง
มันมีแค่ห้องทำงาน
ปกติ ห้องทำงาน ห้องทำงานของใครคะ
ของ
คุณติดป้ายไว้คุณกะไม่ให้แบรนด์ดิฉันมาทำห้องนี้เลยเหรอคะ
ใช่
คุณมีแต่แบรนด์เซรัสคนเดียวเลยเหรอ
ไม่ ใช่
อ่า แล้วเมียทำงานห้องไหน
ทำห้องห้องอื่น
<laughs> อ่า ห้องทำงานนี่คุณบอยเขาแอบเล่น คุณทำไว้ทำไมเนี่ย
ไว้แบบเผื่อเป็นเล่นเกมด้วย
ตกลงห้องเล่นเกมหรือห้องทำงาน
ใช่เป็นห้องเป็นหลายอย่าง
เป็นห้องพระนะคะ ก็จะมีไฟที่ซ่อนอยู่ จะบอกว่าบ้านเนี่ย ไฟอ่ะสำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่ามันเป็น lighting ของบ้านอ่ะ ถ้าแสงไฟมันมันสวยหรือจังหวะมันดีอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้บ้านแบบดูมีเสน่ห์ขึ้นนะ
Okay.
ก็จะมีไฟซ่อนตามด้านหลังเนี่ยค่ะ อ่ะ มาถึงตามจุดในบ้านนะคะ ก็จะมีความซ่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ไฟกับไฟสีสีเปลี่ยนสีได้
อันนี้คือเปลี่ยนสีได้นะ ไม่ใช่มีสีแดงอย่างเดียวก็คือเป็นสีปกติก็ได้ หรือว่าเราอยากใส่เป็นสีอย่างนี้ก็ได้
แต่ว่าพอดีรีโมทรีโมทของช่างเราเก็บไว้ไหนไม่รู้
มัน จริงเรามีรีโมทที่จะเปลี่ยนนะคะ
ก็เป็นสีปกติ
อ่ะเป็นไฟปกติอย่างนี้ก็ได้ค่ะ พวกตามชั้น ชั้นพวกเนี้ย ชั้น built-in อ่ะ เราก็ซ่อนไฟ ไฟเส้นเข้าไว้เหมือนกันนะคะ มันก็จะดู มันก็จะดูเด่นขึ้น มาถึงส่วนของครัวนะคะ ก็ตามตู้ built-in ต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะซ่อนไฟเส้นหมดเลยนะคะ นี่ก็จะเห็นเป็นไฟ วันนี้เราก็เน้นมาดูงานไฟกันนะคะ อันนี้คือไฟเพดานนะคะ เราก็จะซ่อนตามช่องต่างๆไว้อะค่ะ ก็จะเป็นสีแบบนี้บ้าง แล้วก็จะมีสีแบบนี้ก็เลือกได้เช่นเดียวกันค่ะ ตามตู้นี่ก็ใส่ได้นะคะ พวกไฟเส้นต่างๆนะคะ นี่เจ้าของบ้านตรวจบ้าน พลาตรวจ ตรวจบ้านเหรอลูก โอ้โห ใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว สวยไหม
สวยไหมดูห้องหนูสิ
เปิดไฟห้องหนูสิ
อืม
โอ้ โอ้สวยไหม ดีไหม อืมดีอะลูกเออยิ้มใหญ่เลยโอ้โหชอบชอบ อี ยิ้มหวานใส่กล้องเลยอะลูกใกล้แล้วนะความฝันของเราคุณยาย ภูมิใจไหมคะ
ใจ
วันนี้พาดูแค่ไฟแล้วเนี่ยยังไม่ได้ดูทั่วบ้านเลย ภูมิใจไหม
ใจ
ภูมิใจค่ะ ใครจะคิดว่าเราจะมีบ้านหลังเบ้อเริ่มเทิ่มเนอะ อยาก พูดอะไรกับลูกสาวไหมคะ
ใจเก่ง อืม
<laughs> ใครสนใจนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้เพราะว่าเขามีหลากหลายมากๆเลยค่ะในเรื่องของไฟในเรื่องของเอ่อไฟสนามก็มีในเรื่องของเขาเรียกว่าตัวปลั๊กตัวสวิตช์อะไรมีหมดเลยค่ะถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้นะคะเดี๋ยวชมพู่แปะลิงก์เอาไว้นะแหมเล่นสีสันสุดฤทธิ์เลยนะคะเรื่องของไฟนะคะเอาล่ะอีกหนึ่งวันที่ชมพู่ไปเช็คนะคะและอัปเดตให้ได้ดูกันนะคะวันนั้นไปสดมากเลยไปทั้งชุดนอนเลยก็เลยไปถ่ายมาให้ได้ดูกันนะคะในมุมต่างๆของบ้านค่ะจะเป็นยังไงความภาคภูมิใจของครอบครัวเราไปดูกันค่ะถึงแล้วนะคะบ้านแสนสุขแสนรักของเรานะคะชมพู่ชอบอย่างแรกเลยนะคือหน้าบ้านเราเนี่ยมีสนามหญ้า ใหญ่มากเลย แล้วเรามีลูกชายสองคนนะเนาะเราก็มองอนาคตเลยว่าเตะบอลตรงนี้สบายจะเล่นบงเล่นบาสเดี๋ยวเอาเขาเรียกนะเอาเต็นท์มากางนอนทำแคมปิ้งแคมปิ้งโอ้โห
งูจะฉกไหม
แต่งูจะฉกด้วยแน่ มีไก่ด้วยมีไก่ ไก่ทาราไก่ใช่ไหมลูก ดูไก่สิไก่หน้าบ้านเรา กุ๊ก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  นี่ทาราไก่มา ไก่มาแล้ว
ไก่ไก่ ไก่เคยโดน ทาราเคยโดนจิก
<laughs> กระโดนไก่จิก
กลัวป่ะลูกกลัวไหม <laughs> ทาราเคยไปเล่นแล้วไก่มันจิกใช่ไหมลูก จิกเลยเหรอเนี่ยบ้านของทาราใช่ไหมครับ บ้านเอาล่ะถ้างั้นพร้อมแล้วนะคะเราเข้าไปอัปเดตด้านในกันดีกว่านะคะอย่างที่บอกว่าไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละไปดูซิว่าความภาคภูมิใจของเราครอบครัวเราเป็นยังไงค่ะไปดูค่ะ
ถ้าจับไก่ดิจับไก่สิจับไก่สิ
ลาไก่ ดูไก่ดูไก่ กุ๊ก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  ได้เวลาเข้าบ้านแล้วพาวายุมาด้วยคุณยายอุ้มหลานนะคะ ตอนนี้รั้วเสร็จแล้ว นี่โรงรถของเรานะคะก็ทำฝ้าเรียบร้อยนะคะ นี่ เป็นที่จอดรถของเรานะคะ
อ่ะลูกเข้ามาก่อนลูก
ด้านข้างเกลี่ยดินแล้วค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสวนของเรานะคะ วางของเล่นทาราแน่ๆเลยแล้วก็เป็นสวนสวยๆนะจ๊ะ
ไปไปหมุนใบพัดกันไปหมุนใบพัดกัน
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดู ด้านในบ้านกันนะคะนี่ก็เป็นประตูใหญ่หน้าบ้านอย่างที่เราต้องการ นี่ built-in ฝั่งนี้เสร็จแล้ว แต่ตอนนี้มี plan อาจจะเปลี่ยนโคมไฟอีกแล้ว เรารู้สึกว่ามันไม่อลังการ ค่อยว่ากัน ฝั่งนี้ก็เป็นห้องรองเท้านะคะ ห้องรองเท้า ฝั่งนี้ห้องพระเรียบร้อยแล้วนะคะ
ห้องพระทำไง ห้องพระต้องทำไง
โอ้ ห้องพระทำไงลูก ห้องพระต้องทำไงทุจ้ายัง ทุจ้าเปล่า ไหว้พระยัง
คือเจ้าห้องพระก่อน
ไหว้พระ โอ้ เป็นเด็กธรรมะธรรมโม ไหว้พระยังไงลูก ไหว้พระยังไงไหนทำให้แม่ดูสิ ไหว้พระ โอเค นี้ก็เป็นมุม ห้องนั่งเล่น ห้องดูทีวี ห้องแรกนะคะ เราก็เหลือ เก็บรายละเอียดไป นี่ก็เป็น built-in นะคะ เข้ามาด้านในนี่ โถงสูงของเรา มีนั่งร้านอยู่เลย อุ๊ย วายุหลับ เลี้ยงง่ายไหมคุณยาย เลี้ยงง่าย หลับปุ๋ย <laughs> บ่อข้างนอกเนี่ยกำลังจะเข้ามาเก็บงานนะคะ ต้องไว้ที่หลังสุดเลย ช่วงนี้ฝนตก ตอนนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ งานภายนอกของเราก็เลยไปได้ไม่เร็วนะคะ เพราะว่าทำแล้วมันก็ทำไม่ได้ ทีนี้ห้องครัวไปถึงไหนแล้วดูสิ โอ้ เริ่มเอาเฟอร์นิเจอร์เข้า เครื่องใช้ไฟฟ้าเข้าแล้วค่ะ ห้องครัวในฝัน ไหนดูสิ บ๊ายบาย ทารา ยูฮู เวลามาเดินดูทีไรเราก็มีความสุขหัวใจทุกที มันคือแบบน้ำพักน้ำแรงนะ มันใกล้แล้วจริงๆค่ะ มันใกล้ความฝันของพวกเราแล้วนะคะ นี่คือครัวไทยค่ะ ครัวที่คุณบอย request นะคะ จะต้องเป็นเตาแบบนี้ เขาขอเตาแบบนี้เลย เพราะว่าเขาเป็นคนทำกับข้าวหนักมาก เราก็จะได้ฝากท้องไว้ ตรงนี้เลย เออ ห้องข้างล่างนะคะ เอาเตียงมาลงแล้ว อืม เอาของมาไว้ห้องนี้ก่อนนะคะ อืม ห้องนี้ก็เหลือ ทำความสะอาด เอาเตียงลงเรียบร้อยแล้ว เพราะเวลามานอนคุณพ่อต้องอยู่ห้องนี้แหละ อยู่ใกล้ๆเรา หากันสบาย แต่คุณยายต้องขึ้นไปนอนกับหลานใช่ไหม
ใช่
ทิ้งหลานไม่ได้ใช่ไหมคะ อืม โอเค
ไม่ให้ยายติดหลานนะหลานก็ติด
เอ้ย
Okay.
ยาย ยายเข้าข้างตัวเองเปล่า <laughs> Happy บันไดตรงนี้นะคะเล่าให้ฟังว่า เราเนี่ยเปลี่ยนไปหนึ่งรอบตอนแรกเนี่ยเราทำเป็นบันไดไม้แต่มันไม่ใช่ไม้จริงพอทำเสร็จอ้ามันไม่สวยอ่ะ ก็เลยโดนทำเปลี่ยนใหม่เลยค่ะ โดนไปอีกนี้ก็เลยต้องมีงานแก้พวกวอลเปเปอร์ที่มันเสียหายอะค่ะ ขึ้นมาชั้นสองแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะเห็น เป็นโถงเราตั้งใจให้มันเป็นแบบโปร่งๆอย่างนี้เพราะว่า เราจะได้โล่งๆทำไมเราอยากได้บ้านโล่งๆโปร่งๆอย่างนี้คะคุณ
มันดูสบายตาดี
หายใจสะดวกอ่ะ
ใช่
จ้าเอ๋ ไหนทาราห้องทาราอยู่ไหนลูก ไปนี่พาคุณผู้ชมไปดูห้องทาราสิ นำทางไปเลยลูก ห้องทารานี่ห้องเด็กน้อยนะคะห้องนี้ค่ะ ไกลแล้วเต็มที สวยงาม
ไหนอีกอันไหนอีก
เนี่ยค่ะห้องทาราก็จะมองเห็นสนามหญ้าเห็นสีเขียว โอ้ยังไงลูก ชอบไหมครับทาราทาราระวังนะลูกห้องใครครับ ของทารายกมือขึ้น ห้องทารายกมือขึ้นโอ้ห้องทารายกมือขึ้นเลย มาทีไรต้องมาหมุนมาทีไรต้องมาหมุนในเนี่ยลูก ชอบเหรอลูก โอ้นกใช่ไหม เออเรือ เนี่ยค่ะห้องห้องเด็กๆก็จะเป็นแบบสีสันนิดนึง ห้องนี้ก็จะมี ห้องน้ำในตัวนะคะ ไว้อาบน้ำเด็กๆได้ห้องนี้เราใช้ห้องน้ำห้องนี้ของเด็กน้อย เดี๋ยวเราต้องซื้อชักโครกอะไรนะฝาชักโครกเด็กมาไว้จะได้ไม่ตูดหล่นลงไป ออกมานะคะก็จะเป็นตู้โชว์ ตรงนี้เป็นตู้โชว์โมเดลของคุณบอยเขาค่ะ ปึ๊บมามันจะมีความเปลี่ยนแปลงในบ้านหลังนี้หน่อยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้อง ดูทีวีห้องนั่งเล่นก็น่าจะเป็นโซนเล่นเกมโซนอ่านหนังสืออะไรตอนกลางคืนไปค่ะตรงนี้ก็ให้ลูกๆมาอยู่ตรงนี้ได้มีโซฟามา ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องออกกำลังกาย ฝั่งนี้มีความเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมาดูกันแต่ว่าเราไปห้องนอนกันก่อนนี่ห้องนอนใหญ่
โอ้ ย
อึบโอ้โห เตียงแม่เหรอลูก
กระโดดแล้วกระโดดได้ไหม
โอ้โหยังไม่ได้ต่อเลยออกมาลูกฝุ่นเยอะห้องนี้ก็ built-in เรียบร้อยแล้วนะคะเหลือแค่ประกอบแค่นั้นเอง
มาทารามาออกได้ไหม
ฝั่งนี้เป็น
ไปห้องนู้นต่อ
ห้องแต่งตัว ตู้เยอะมากแต่จริงๆแล้วเสื้อผ้าชมพู่จะเหลือน้อยแล้วล่ะเพราะว่าปกติเป็นคนไม่ซื้อเสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้าที่มีอยู่เราจะจะขายมือสอง แต่ก็ทำไว้ค่ะเพื่อเก็บของด้วยนะคะ ก็เป็น walk-in closet นะคะตรงนี้ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยเหลือลงอ่างไม่ใช่ลงอ่างรัชดานะ เหลือเอาอ่างมาลงค่ะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยแล้วก็เก็บยาแนว ครั้งนี้มาก็ติดกระจกเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เป็นโซนห้องอาบน้ำนะ ฝั่งนี้ก็เป็นโซนชักโครก มันก็เป็นกระจกนี่ค่ะ ฝั่งนี้มีความเปลี่ยนแปลงจากคลิปที่แล้วนะคะจำได้ไหมคราวที่แล้วเราพามาดูในฝั่งนี้จะไม่มีห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องที่ต่อเติมมาทีหลังเลยค่ะตอนแรกมันเป็นดาดฟ้าโล่งๆแล้วชมพู่ก็รู้สึกว่าถ้าจะทำก็ทำซะเลยดีกว่าเสียตังค์ก็เสียตังค์ทีเดียวเพราะออกแบบก่อสร้างทีเดียวเราเลยอยากทำให้เป็นห้องของตัวนี้แหละค่ะ ไว้เล่นของเล่นไว้เป็นห้องพัฒนาการแล้วแบบคุณยายกับคุณหลานก็อาจจะมานอนห้องนี้ได้ซึ่งเราจะเดินออกไปตรงดาดฟ้ากันได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตรงดาดฟ้ากัน นี่ ตรงนี้ก็เป็นดาดฟ้าที่ทำทรายล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมีสัญลักษณ์ของแบรนด์คุณบรอยเขานะคะเซรัส นี่แบรนด์เสื้อผ้าเขานะคะกำลังขายดีขายดีนะคะคนจ่อคอลเลคชันใหม่ตลอดเลยฝากติดตามด้วยนะคะเซรัสนะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่เรากำลังออกแบบอีกกันอยู่เหมือนกันว่าเราจะทำเป็นโซนนั่งเล่นยังไงให้แบบชิลๆกับตรงดาดฟ้าตรงนี้นะคะซึ่งเราก็จะได้นั่งกินข้าวแล้วก็เห็นวิวไปด้วย บ้านข้างๆก็กำลังก่อสร้างอยู่เร็วมากเลยมีเพื่อนบ้านด้วย ห้องนี้เนี่ยแหละที่บอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงเพราะตอนแรกมาไม่มีนะมันจะโล่งๆ แต่ว่าผู้ทำเพิ่มมาห้องนี้ โดนไปอีกหลายตังเลยทีเดียวค่ะ ก็ได้เป็นห้องนี้มานะคะ มองจาก ด้านบนลงมานะคะตรงนี้ที่กำลังทำอยู่ สวนแล้วก็บ่อปลา เหมือนเป็นคอร์ทยาร์ดกลางบ้านนะนะคะ โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว ตรงนี้ก็เป็นด้านข้างของเรานะคะ ก็ ยังเก็บไม่ได้เยอะค่ะตรงนี้ฝนตกด้านนอกก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะคะก็จะเป็น ห้องเก็บของนะคะ ห้องเมดแล้วก็ห้องซักรีดอยู่ด้านหลังแล้วก็มีห้องรับแขกอีกห้องหนึ่งนะคะ เป็นสวนด้านหลังตรงนี้เราก็จะเดิน เข้าทางบ่อปลากลางบ้านได้ ก็อัปเดตกันคร่าวๆนะคะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบ้านอย่างที่บอกนะคะก็เป็นความภาคภูมิใจเป็นความเหนื่อยแต่ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะเวลามาเดินดูทุกครั้งชมพู่ก็จะรู้สึกแบบ มีความสุขแล้วแบบหายเหนื่อยแล้วเราก็มีเป้าหมายเพื่อลูกทั้งสองนะคะทารากับวายุแล้วก็ครอบครัวคุณตาคุณยายน้องชายสามีคุณลูกเราก็แบบนึกภาพเลยว่า เราก็จะแก่ตัวอยู่ด้วยกันที่นี่อย่างมีความสุขนะคะก็มี plan ขยับขยายด้วยชมพู่ก็อยากซื้อที่เพิ่มเพื่อแบบทำห้องแบบเป็นจริงจังเพิ่มให้คุณตาคุณยายน้องชายอย่างนี้เลยค่ะเราจะขายทุกหลังแล้วเรามาอยู่รวมกันหลังนี้หลังเดียวตอนบ้านปลาย <laughs> ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะกับชมพู่ Official นะคะคลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย